ทางขึ้นน้ำตกยุงทองนะคะ ป้ายบอกทางก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะคะ ก่อนที่จะเดินขึ้นไปที่น้ำตกเราจะแวะตรงนี้ก่อนนะคะ
ฟังเสียงของธรรมชาตินะคะ ที่นี่น้ำตกนายูง ไม่ใช่ น้ำตกยูงทองนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม เรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงบริเวณทางขึ้นนะคะ ลำธาร ไปกันเลย
สัญลักษณ์ของน้ำตกยูงทองนะคะ ทางขึ้นก็จะมีนกยูงสองตัว ตัวผู้ตัวเมียนะคะ อยู่ตรงหน้าปากทางขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มเดินขึ้นเขาแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ดูแผนที่นะคะ จะมีแผนที่บอกทางบอกระยะว่าเราจะเดินไปจุดไหนได้บ้างนะคะ ตามกันมาเลยนะคะ ความหวังของเราคือ น้ำต้องมีที่น้ำตกยุงทองน่าจะมีน้ำเราคิดอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเราจะเจอน้ำหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ช่วงแรกๆทางขึ้นก็จะชันขึ้นไปนิดนึงนะคะ ก็บริหารขากันไปค่ะ บันไดแบบนี้เลยค่ะ เดินขึ้นเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเดินบ่อยๆ หรือออกกำลังกายก็น่าจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่อันนี้มันจะสลับกับทางเรียบนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ไม่เจอผู้คนเลยค่ะ
ขอนไม้ เราต้องข้ามนะคะ โอ้ เหนื่อยอยู่นะเนี่ย เล่นเหงื่อได้ดีอยู่ แต่มันสดชื่น ทุกครั้งที่มันได้ยินเสียงธรรมชาติ ตรงนี้ป้ายชี้มาบอกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ต โอ้ยมีบอนด้วย มีต้นบอน ไทรนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งไพร โอ้ ต้นไทรเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษ จะมีการเจริญเติบโตบนเปลือกไม้ จะสัมผัสกับอินทรีย์วัตถุและ ชื้นความชื้นจากเปลือกไม้ ปกติถ้าน้ำมันเยอะ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งน้ำเยอะมาก แต่บังเอิญว่า มันยังเป็นช่วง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  ต้นฝนอยู่นะคะ มันก็เลย ยังไม่มีน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำที่ไหล ซุปเปอร์มาร์เก็ต บอกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตไปทางนี้ <laughs> เดินไปดูมาแล้วค่ะ เป็นต้นไทรนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีก น้ำตกตาดน้อย สี่ร้อยเมตร น้ำตกยุงทอง สองร้อยเมตร เดี๋ยวเราไปดูกัน น้ำตกยูงทองถึงแล้วแต่ว่า ไม่มีน้ำค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นไปดูน้ำตกตาดน้อย แต่เราเดินมาดูตรงหน้าผาน้ำตกก่อนนะคะ มีนักท่องเที่ยว แต่น้ำไม่มีนะคะ บริเวณหน้าผาตรงนี้จะเป็นน้ำจะตกลงมานะคะ แต่ว่าเนื่องจากไม่มีฝน น้ำก็จะไม่มี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูน้ำตกตาดน้อยนะคะ ถึงแล้วจ้าน้ำตกตาดน้อย อื้อหือ ถึงแล้วนะคะ น้ำตก ตาดน้อย แต่ พีคตรงที่แบบเราเดินขึ้นมาเหนื่อยมาก พอเดินถึงน้ำตกตาดน้อย มีมอไซค์ขึ้นมาเฉยเลย โอ้พีคมากค่ะ
การเดินทาง ได้สิ้นสุดแล้วนะคะ แต่ละครั้งที่เราเดินทางมาเจอเป้าหมาย มันคือจุดสิ้นสุดของเรา แต่เราไม่เคยลืมที่จะบันทึกความทรงจำเหล่านี้ไว้ในใจของเราตลอด และการเติมพลังธรรมชาติเข้ามาในชีวิตของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่า มันมีพลังมากมายเหลือเกิน พร้อมที่จะต่อสู้กับวันใหม่ สูดเอาลมหายใจ ของธรรมชาติเข้าไปในปอดเยอะๆให้มันมีความสุข
ข้ามสะพานตรงนี้ไปนะคะ เพื่อไปจุดชมวิวผาแดงว่างั้น เอ่อ เจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะเป็นจุดชมวิวที่มองเห็น อำเภอน้ำโสมหรือนายูงนี่แหละ <laughs> ลืม นี่ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกตาดน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไป จุดชมวิวผาแดง เดินมาไม่มีใครเลยนะคะ <laughs> มีแต่ป่า เงียบมาก ถ้าใครแบบ ขี้กลัวก็ น่าจะหาเพื่อนมานะคะ เพราะมันไม่มีใครเลย เงียบสนิท ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวผาแดง ถึงแล้ว เจ็ดร้อยเมตร โปรดอย่าเดินออกนอกเส้นทาง Do not out of track อ๋อ ลงไปอีกเหรอคะ อ๋อ ยังไม่ถึง ตรงนี้เป็นลานหิน ลงไปอีกค่ะ เอาในที่สุด เราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวผาแดง ว้าว โอ้ โอ้ ไม่มีใครเลย <laughs> ตรงนั้นเป็น อุทยานแห่งชาตินะคะ ถ้าเราจะเดินลัดลงไปตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเราจะกลับเส้นเดิม เราจะกลับไปเส้นน้ำตกเหมือนเดิมนะคะ โอ้ สวย ไม่มีใครเลย มีเราอยู่คนเดียว เลิศมาก โอ้โห ตรงโน้นน่าจะเป็นอำเภอนายูงนะคะ โอ้โห เดินจากน้ำตกตาดน้อยมาเจ็ดร้อยเมตรนะคะ จุดชมวิวผาแดงผาแดงวิวพอยต์ โอ้โหโหโห จะเห็น อำเภอนายูงกับอำเภอน้ำโสมแล้วก็วัดป่าภูก้อน ห่างจากที่นี่นู่นเห็นแล้ววัดป่าภูก้อนอยู่บนภูนู่น เดี๋ยวนะคะซูม เห็นไหมคะ นั่นน่ะ นั่นไงวัดป่าภูก้อน อือหือ สวย มีพระใหญ่อยู่ข้างบนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดู เงียบมาก ไม่มีใครเลย มีเราแค่คนเดียว แล้วก็เสียง ธรรมชาติ สาธุ พระพุทธมิ่งมงคล โลกนาถ โอ้สาธุค่ะ ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง ได้เดินป่าเที่ยวอย่างนี้นานๆ ดูนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าผานะคะแต่ว่าเขาก็มีรั้วกั้นอยู่นี่ มีเหล็กกั้นนะคะอืม สวยมากเลย เรามาเจอเด็กๆอำเภอไหนเนี่ย
อำเภอน้ำโสมครับผม
อ๋ออยู่น้ำโสมอยู่มอไหนกัน
อยู่มสอง
ปห้าครับปห้าครับ
ปห้ามสองอย่าไปใกล้นะไม่มี
อันนี้ปห้าปห้าหนึ่งคนมสองสอง
แบบ
มห้า
หน้าผาแบบสูงมากเลยนะเนี่ย
ครับผม
อันนี้มสอง
ครับผม
ปห้า
อันนี้มสองปห้าแล้วก็ไอ้นี่คนนี้มหกครับ
มสอง โอ้มหก
แล้วก็มห้า
คนน้ำโสม
ใจเย็นอย่าไปไกล
เราเดินมาคนเดียวนะคะแต่ว่า พีคตรงที่เดินขึ้นมาตรงน้ำตกตาดน้อยแล้วมาเจอมอไซค์
มันเอารถขึ้นมาข้างหลังได้ครับ
ไม่
แต่มันต้องอ้อม อ้อม มันต้อง
ได้ก่อนเราเราส่งให้ได้ก่อน
ไกล
ไม่ไม่คิดว่ามันมอไซค์มันขึ้นมาตรงน้ำตกตาดน้อยได้ไง
ขึ้นได้ครับ
นึกว่าเดินขึ้นมาแบบอย่างเดียวไงพอขึ้นมาเอ้ามอไซค์ <laughs> เดินอย่างเหนื่อยเลย
ๆเอา
แต่ก็คุ้ม
ไอเจได้ยังผู้เดียวเหรอ ไอเจเราธรรมะธรรมโม
ระวังนะคะตรงนี้มันมันไม่มีราวเลย
แม่น
เออถ้าตกไปนี่ อันตรายไม่ไม่เหลือนะคะ ไม่เหลือต้องได้เป็นนิมนต์พระมาอย่างเดียวนะคะ <laughs> เราไปเจอเด็ก <laughs> เดินมาคนเดียวแต่พออยู่คนเดียวแล้วก็เจอเด็ก เด็กอำเภอน้ำโสมนะคะ เออน่าจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนน้ำโสม วิวสวยมากทุกคน ถึงแม้น้ำตกยูงทองมันจะไม่มีน้ำแต่น้ำตกตาดน้อยก็มีน้ำนะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับ แต่เราจะไม่ลงตรง เส้นทางลัดลงไปอุทยานนะคะเราจะเดินกลับไปตรง น้ำตกยูงทอง เรายังไม่ได้ ดูเต็มที่นะคะเพราะว่าเราเดินมุ่งหน้ามาที่ จุดชมวิว ผาแดงนะคะแล้วเราก็ไปเจอเด็กน้อยกลุ่มวัยรุ่นมสองปห้า <laughs> เนี่ย ตรงเนี้ยจะลงไปลัดไปที่อุทยานนะคะหกร้อยเมตรเอง แต่เราไม่ไปค่ะ <laughs> เราจะเดินกลับเส้นเดิมนะคะ ระยะทางน่าจะเกือบหนึ่งกิโลนะคะเดินกลับเส้นเดิม <laughs> เดินป่าแบบสนุกสนุก ใช้เวลาเดินไม่นานนะคะ เรากลับมา เส้นทางเดิมนะคะ นี่ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ ใกล้จะถึงน้ำตกตาดน้อยแล้วนะคะเรากลับมาจากเอ่อวิวดู อะไรนะ ผาแดง ชมวิวผาแดงนะคะ ภูผาแดง ที่มันจะเห็นภูก้อนอำเภอน้ำโสมแล้วก็นายูงนะคะ ทีนี้เราก็กลับมาเส้นเดิมเราไม่ลัดลงไปตรงอุทยานนะคะ ถ้าลัดลงไปตรงนั้นแค่หกร้อยเมตร แต่ถ้าเรากลับมาเส้นนี้ก็คือประมาณ เอ่อเก้าร้อยเมตร นะคะ เก้าร้อยเมตร ไปกลับ เดินแบบชิลๆมากเลยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย <laughs> ตรงนี้เป็นน้ำตกตาดน้อยนะคะ ซึ่งน้ำมันจะตกไหลลงไปที่น้ำตกยุงทองนะคะ แต่ว่า เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะไหลลงตรง ตรงรู ที่เป็นถ้ำพญานาคนะคะ หินลื่นนะนี่ น้ำน้ำมันน้อยมันก็เลยไหลไม่ถึงไม่ถึงน้ำตกยุงทองนะคะ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวภูผาแดงนะคะ ซึ่งจะมองเห็นอำเภอน้ำโสม นายูงและวัดป่าภูก้อน การนั่งมองธรรมชาติอยู่คนเดียว รอบๆตัวได้ยินเสียงนก ได้กลิ่นของธรรมชาติ กลิ่นอายดิน กลิ่นต่างๆที่อยู่รอบตัว มันทำให้เราได้พลังงานบวก เพื่อที่จะกลับไปใช้ชีวิต ในการทำงานต่อไป ธรรมชาติทำให้เรามีชีวิต ชีวิตเราอยู่ได้เพราะธรรมชาติอย่าทำลายนะคะ